ถนน 3 กิโลเมตรนะครับ จะไปที่ปลายเล เป็นถนนดินแดง ตอนนี้เรามาได้ 2 กิโลเมตรกว่าๆแล้ว
ทางมาราธอนทางมาราธอน
นะครับ
โอ้ยจำหนีบ่มา
เออดีขึ้นแน่ละบัดนี้ทาง
เฮาบ่ฮู้
บรรยากาศเส้นทางก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 3 กิโลเมตร ก่อนที่จะถึง ปลายทางที่ปลายเล โฮมสเตย์ ตอนนี้เริ่มเห็น
เห็นแล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว เห็นป้ายแล้วมันเห็นป้าย
โอ้ย
ว้ายอ้วน โอ้มันมีแค่นี้ตัวนี้
เห็นป้ายแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ปลายเลโฮมสเตย์รีสอร์ท
ชัยโยถึงแล้ว
ยินดี
โอ้ยเป็นแบบนี้
เก่งแค่นี้ว่าน้ำฝนเอาแม่
มีบุพเพสันนิวาส
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเรือนพักอเจ้าบุพเพสันนิวาส
จะเข้านี่
บริเวณรีสอร์ท
เขาไปตึกเขา
ตึก มาทางไหนก็ได้
โอ้มันมีสูงนะ
เฮาก็สูงนั่งเล่นอยู่นำหมู่
ตอนนี้มาถึงที่พักปลายเลโฮมสเตย์ประมาณ 5 โมงกว่าๆยังไม่เที่ยงนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆที่พักปลายเลโฮมสเตย์อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่คือบริเวณ ด้านหน้า ลานจอดรถ ให้ดูบรรยากาศ ที่พัก นะครับบริเวณ ซึ่งทางลงมา เป็นทาง หินดินแดง นะครับ 3 กิโลเมตรต่อจากถนนคอนกรีตค่อนข้างที่จะ ถ้าฝนตกค่อนข้างที่จะลำบากสักหน่อยนะครับ ก็จะมีที่พัก บรรยากาศที่พัก ของปลายเลโฮมสเตย์ตอนนี้ผมเดินไปข้างหน้า ให้ชมบรรยากาศ ทิวทัศน์ ที่ สวยงามพอประมาณนะครับ เดินไปด้านหน้าจะมี ป้ายเช็คอินอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนพักอเจ้า อเจ้า1อเจ้า2อเจ้า3เป็นเรือนพักบุพเพสันนิวาส ข้างหน้าก็จะมี ป้ายปลายเลโฮมสเตย์ ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นเรือนพัก บุพเพสันนิวาส เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ริมทะเล สุดถนนคอนกรีตแล้วก็ มาตามถนนดินแดงประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ ก็มาถึงริมทะเล ตอนนี้ผมจะให้ชมบรรยากาศไปรอบๆก่อนนะครับ รถตู้ที่พาเรามาก็จะจอดอยู่ทางนู้นนะครับ นี่คือบรรยากาศ ทางเข้าโฮมสเตย์ ด้านขวาก็จะเป็น ป่าโกงกางสลับกันไป กับ ต้นมะพร้าวที่มาปลูกกันใหม่นะครับ ให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆของโฮมสเตย์ที่จะพักคืนนี้ นี่จะเป็นอาคารด้านหน้าของปลายเลโฮมสเตย์ ติดต่อที่พัก ก็น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ ด้านในตรงนู้นก็จะเป็น ที่พัก เรือนพัก อยู่หลายๆหลัง ฝั่งขวาก็จะเป็นหนองน้ำ
เอาโคกลงมาให้กี่โตนะอยู่เรื่องหมด แก้วแก้วมีครบคนบ่
ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะกั้นเป็นหนองน้ำเป็น ซุ้มนั่งพัก นะครับ ซุ้มนั่งพัก กัน ริมขอบสระ
การกินบ่เบิดมันซื้อมาม่าเพิ่ม กินเบิดเลย
น่าจะเป็นน้ำทะเลที่ตอนน้ำขึ้นก็จะมากั้นไว้ นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น ทะเลนะครับ จะเดิน ไปดูด้านหน้า ก็จะเป็น ชิงช้ามีที่นั่งพัก ต่างๆมากมายตามจุดนี้ นี่คือบรรยากาศ รอบๆปลายเลโฮมสเตย์ของอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่ก็จะเป็นปลายเลโฮมสเตย์นะครับที่ บริเวณที่จะพักในคืนนี้นะครับ ก็อยู่ริมทะเล ถนนลงมาค่อนข้างที่จะ ยากๆหน่อยเพราะว่าเป็นถนนแดง ต่อจากคอนกรีตมาประมาณ300 เมตรนะครับให้ดูบรรยากาศ รอบๆโฮมสเตย์นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆโฮมสเตย์ รถเข้ามาใหม่ก็มีรถที่จะเช็คเอาท์ก็มี นะครับกำลังเข้ามา นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ให้ชมบรรยากาศที่ปลายเลโฮมสเตย์นะครับ อำเภอขลุงจันทบุรี ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเศษๆนะครับ ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงน้ำลง ให้ดูชายเลนที่น้ำลงนะครับ นี่คือบรรยากาศน้ำลง น้ำก็แห้งขอด สังเกตก็จะมีปลา นะครับ ปลาที่ติดค้างลงไม่ทัน ที่นี่จะไปดูริมทะเล จะเดินไปอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศที่น้ำลดช่วงเวลานี้น้ำลดพอดีนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ เป็นจุดชมวิวของปลายเลโฮมสเตย์ สะพานไม้ ไม่แน่ใจว่าจะแข็งแรงหรือเปล่า เราค่อยๆเดินไปครับ สังเกตดูว่ามีแต่เลนนะครับ เนื่องจากช่วงน้ำลงนะครับ ช่วงนี้ นี่คือจุดชมวิวจุดพักผ่อน ชมวิวตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับ จะมีเปล มีที่นั่ง แล้วแต่เลือกนะครับ เลือกแบบไหน มีให้เลือกมากมาย จะแบบเปลริมทะเลก็มี นี่จะเป็นที่นั่ง เป็นซุ้มที่นั่ง แบบนี้ก็มีนะครับ น้ำลด จะเดินไปมุมนู้นก็ได้นะครับ นี่น้ำลดแล้วครับ มาถึงตรงนี้เวลานี้น้ำลดพอดี เนี่ยจะมีเปลแบบนี้ นอน ชมวิว มี ปลาตีนหรือเปล่า ที่กำลังวิ่ง มองเห็นไหมครับ จุดชมวิวน้ำลง เดินไปตรงนั้นก็จะ สุดทางเดิน นะครับ นี่คือ ริมทะเลปลายเล น้ำลงพอดีนะครับ มองไปไกลๆโน่นก็คง น้ำทะเลก็อยู่ทางนู้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น เลนทั้งหมด จากนี้ไปตอนเย็นๆก็จะนั่งแพไปดูเหยี่ยว แต่ไม่ทราบว่าเหยี่ยวจะอยู่จุดไหนนะครับ ให้ชมบรรยากาศ ริมทะเล ปลายเลโฮมสเตย์รีสอร์ทที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆวันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆ เดินไปมุมนู้นบ้าง เปลี่ยนมุมนะครับ จะเป็นทางเดิน นี่นะครับ จุดชมวิว ให้ดูภาพกว้างๆ ที่ปลายเลโฮมสเตย์ จะพาเดินไปชม ฝั่งนู้นกันมั่ง ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ เดินอยู่ริมทะเล แล้วก็จะมี เปลไม้ไผ่เป็นระยะระยะ นี่ครับ เปลไม้ไผ่ เดินไปจุดนู้นก็ได้นะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็คือ ปลายเลโฮมสเตย์นะครับ อำเภอขลุงจันทบุรี ตอนนี้น้ำลดนะครับน้ำลดแล้ว เห็นเจ้าของโฮมสเตย์บอกว่า ถ้าไป ล่องแพก็ต้องรีบกลับให้ทันเดี๋ยวน้ำจะลด แพก็จะเกยตื้นก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าน้ำลด เรือก็จะ จอดอยู่บนบกแบบนี้นะครับ น้ำลดนะครับตอนนี้ น้ำทิ้งเรือเหลือแต่เรือ อยู่ ขี้เลนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นท่าลงเรือ ต้องรอน้ำขึ้นตอนเย็นๆนะครับ รอน้ำขึ้นตอนเย็นๆถ้าเดินลงเรือจะอยู่จุดนี้ ลงเรือแล้วก็นั่งเรือไป ลงแพที่นู่น อยู่กลางๆนู่นนะครับ จุดชมวิวนะครับจุดชมวิว ริมทะเล ที่ ปลายเลโฮมสเตย์อำเภอขลุง นะครับ จังหวัดจันทบุรีตอนนี้น้ำลง เย็นๆน้ำจะขึ้นมาอีก ขนาดเรือก็ต้องจอดอยู่นี่ เรือที่จะรับคนลงไป ล่องแพที่จะไปชมเหยี่ยวตอนเย็นๆนะครับอันนี้เป็น ทางเดิน อยู่ริมทะเลช่วงน้ำลง ก็จะมีเปล ไม้ไผ่ เปลไม้ไผ่ มีเปลยวนเปลไม้ไผ่สลับกันไป ที่จุดชมวิวแห่งนี้ นะครับ ข้างบนก็จะมี จุดชมวิวมีเปลให้นั่งนะครับ